ไปจ้า มากระดวง ฉันมากระดวง ขออีกที ย้อยเข้าไป เอ้า <laughs> ได้เว้ยเฮ้ย ย้อยย้อย <laughs> ขออภัย <laughs> ขออภัย ใช้คูณ 8 ไม่ถนัด โอ้ย หัวใจจะวาย หลบไม่พ้นอ่ะ โอ้ ปืนอะไรวะ แม่ง ไม่ห่วงวงห่วงคิว <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย